เจ๊งออกมา
เออ
เออ
อย่ามาบอกสิแม่ใหญ่
อย่ามาบอก
ถึงใจถึงใจดีข่อยก็เสียเจ้าแหละลุงเอ้ยดีดีเจ้า
ว่าข่อยเลยสไตล์ข่อยตัวหำ
โอ้ยอย่ามาสไตล์ดอกอ่อนๆนี่
ไปใช่ เอาเขาเบี้ยวแล้วบาดทีนี้เอา
โอ้ไม่ได้เกิดแล้วเนาะ
ตายบ่ได้เกิดแล้วบาดนี้
เอา เอา
พอจับทางไหนเราเด้อ
เอา
พุ่นเอ้ยมาโลดเจ๋งข่อยก็
เฮ้ ย
อืม
ยังให้จับทางอีดอก
เด้อเอาเอา
เจ้ามาบ่นั่นเห็นว่าเจ๋งเห็นว่านี่
ต่อหัวรถไปยัง
ต่อเอาฮอตนะต่อไปฮอตนั่น
อ่าไปใส่งอนอ่ะไปใส่งอนอ่ะ
ไปสาย ไปสาย่
ไปใส
เข้ามาเข้ามา
นั่นน่ะ
นี่เอานี่เขาวัดอ่ะ
เข้ามาเข้ามา
เออ
มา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 
อืม
มันมีตัวอย่างเลยเนี่ย
มีตัวอย่างเลยเนาะ
ตัวอย่าง
โอ้ตาย
เที่ยวไปซีเรียสเลยเห็นว่าเข้าไปหันไปบ่เขาฮอตอยู่
บ่ซีเรียสจังได้
ฮะ
มีตัวยาง
เขาเขาเขาย่างอยู่บ่
อ่า
เฮ้ย
อ่าอ่าอ่า
ย่างไปนี่
เรา
อ่า
เขากินสองเลยนะ
เอาดิสองกับสองสองกับสอง
เขาฮอตเขาฮอต
อ๋ออ๋อ
ไปแลกให้เขากินตัวหนึ่งเลย
ไม่ไปซีเรียส
อืมอืม
บอกว่าฟังดอก
อ่า
ปึ๊บหุ่นบ่ต้องไปต่อเก่งโอ้ย
อ่า
เฮ้ยเสียเหลี่ยมแล้วแล
ปึ๊บหุ่นเก่ง้
วหมากหมากเล่าด้วยเนี่ยเออเอาเอาไปเอาไป
ถูกปะถูกปะถูกตัวนี้ปะ อ้าวกินได้ดิ
อ่า
นี่นะ
เอาฮอตแล้ว
ฮอตฮอตก็ฮอตเออ
อืมหมาก
กินฟรี
หมากขนาดละด้วยเนี่ย
เฮ้ย
หมากว่าหันอ่ะ
ปึ๊บปั๊บปั๊บเข้าเขาบ่เขาจิเขาจิ
กลับนี่ไม่ได้นะ
เห็นบ่จับกินฟรีบ่
อ่า
ฟรีบ่อย่าฟรีอย่าซีเรียส
พี่แล้ว กูบ่เอาพี่อะ
บ่ซีเรียสอย่าซีเรียส
อืม
กูบ่กินพี่เขาเมื่อกี้
บ่บ่บ่อย่าซีเรียสเส้นน้ำไป
จับกินแล้วนะเราสิไปใส่เออ
กินโลด
เฮ้ยคนละตัวอยู่แล้วเนี่ย
ใส่คนละตัวใส่
นี่แม่
อ่า
เอาติล่ะ
อ่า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 
เอาติล่ะ กล้าบ่
อ่า
อ่า
กล้าบ่เออบ่
อ่าอ่า
นี่
ใจอย่าเว้าแหม่
อ่า อ่าอ่า
บ่ใจอย่าเว้า
ไปนี่
อ่าเอา
เบิดบ่เบิดบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิดบ่ฮอนนี่โอ้ยข้าหมากนี่วะ
บ่หมด เฮ้ย
เฮ้ยเสียใจเด้
เบิ่งดูว่า
เฮ้ย เอาได้เลย
ค่าค่าหมาก
เอา
เอาเอาเอา
เออเขากินไปพุ่นนี่ว่า
เอากินใส่
กินใส่ก็ได้
เอาหมดเนี่ยเนี่ย
หมดเอาหมดใส่
เอาเออ
นี่ข้าวตัวคือเก่า
เออ
อ่า
เอา
เออ
พ่อของวัดไหมอะ
เฮ้ยเขาอย่าไปที่เรียกเขาข่อยนึงก็ชนะ
ว้ายขามได้แล้วบาดเนี่ย ขามมาก่อนขามมาก่อนเออ
เฮ้ยขามาเลยขามาเลยเจ้าอ่ะ
ขามมาเลยขามมาเลย เออ
เนี่ยเราขาเลย
แพ้บ่แพ้ก็ไม่เห็นเห็นแล้ว
ยังมายังมายังมาขาก่อนเออ
เว้ยข่อยขายทำนี่
ไหน
เอาที่ละขาที่ละเอาที่ละ
อะไร
นี่นี่นี่ข่อยขาย
โอ้ย
เอาเอาเอากิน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 
เอ้ยเจ้าเอา
บ่ทันระวัง
กินกินเอาเอา
อ่า
ข่อยบ่ทัน
อ่า
เอาตัวบุญตัวมาขา
ระวังเขาอยู่ใส่นี่บ่
เออเอาตัวนั้นมาขา
นี่บ่ โอ้ยตัวนี้ขาใครน่ะ
เออเออ
เฮ้
โอ้ย
ย
ไปไปไปกันละ
จ้า
ไปเบิ่งคลิปมาเบิดเกินมันขึ้นตาบวมมันยังบ่เห็นบ่น่ะ
อืม
ต่อต่อต่อกินน่ะ
แล้วมีคาถาด้วยตัว
เออมีกระดาษแล้วท่องคาถาพร้อมเลย
โอ้เอานางนางทองกระถางในตู้เด้อมือน่ะ
คาถา
ตายเนาะ
เออ
ไปเฮา
นะโมตันนิอหย่างบู
ไปกินเฮาไปเฮา
ตันตึกแหละบอกว่าอย่าตันมาท่องตันบ่
หัวใส่คาถาแล้วซูมือเนี่ย
ไปเฮา
ได้วะ
ไปเฮา
ไม่กินอีกอะ
บ่อย่าไปซีเรียสไปเฮา
เอามากันสูงสูงๆเล่าเสียเหรอเนี่ยซูมือเนี่ย
ไปไปไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเฮาไปฮอดปะ
อืม
ไปฮอด
อืมเดี๋ยวแต่เจ้า
ไปจังไหนวะหอดเจ้าก็เว่าไป
อ่า
กูไง
ว่าไป
ไปนี่เฮาอ่า
อ่า หนี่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 
นี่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 
หนี่หนี่เราจะต่อแล้วหนี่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 
นี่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  นี่นี่นี่เออนี่ทำนี่นี่ไปเฮา
ต่อไม่ได้
เอ้ย
อย่าให้ยาง
อย่าให้ยาง
ไป
เขาฮอดปะ
มา
เอ้ยเขาฮอดก็ได้นี่ว่า
มา
เออเข้าแล้วเออ
เข้าไปเลย เข้าไปเลย
เอาเลย
เข้าแล้ว
เข้าไปเลย
เออ เข้าแล้ว เออเข้าแล้ว
เขาเลย
เอาเอาเอาเดินแม่เดินแม่อย่าล้วน
เออเข้าแล้วเออ เออ เออ เข้าแล้วไหม
เขา
เอ
เออ
โอ้
อ
ต่อก็ได้เขาฮอตแล้วเมื่อกี้นี่ซื้อบื้ออีหลีบ่คน
จะไปหาว่าแล้ว
ต่อ
ต่ออีต่อก็ได้เขาฮอตเลย
กักสองแล้วกักสอง
เอาเอา
เอาเอา
เอ้ ย
เอาเอา
อ่า
จังไดหำ
นี่ล่ะ
ไม่คอยกินฟรีว่าเจ้าแม่
อ่า
เตือนให้เขากินเสือ
เอาเด้
ไปแล้วได้เขาฮอตอยู่ดอก
บ่คือมือว่านเลย ถือแก้มาก
โอ้ยขอยแจไว้ไว้ตัว
เนี่ย
แก้มา
อืมเจนหำ
ก็บ่ให้เรากินรถเลยเขาฮอต
ไปลบไปลบนะฮะปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเฮาต่อกันเลยโอ้ยไปเขายังมัดอยู่นะ
เออ
ไป
เอาเขาฮอดเลยเขาฮอดเลย
เขา
อืม
เออเออเออเขา
เขาฮอดสามตัวจีเลยเหรอ
เออไล่กิน
ไม่กินเลยเหรอ เขาทางนี้เขาทางนี้จะไปเขาหันแล้วกินสอง
เขาทางไหน เออเขาทางไหนก็เขาเออเขาอีกแล้วหัดนะเฮ้ยมันนี่ก่อนนะ
อ่า
เต็งหัวเราะเต็ง
โอ้ย
จะพ่อกระบอกจองตัวไว้
เออ
จ้างจ้างเอามุม
เออ
ฮอตข่อยบ่ฮอตข่อยนี่เนาะ
จ้างเอามุม จ้างเอามุมมาแล้วกินฟรีกันมาเลยนะ
เออเพิ่นไงแล้วเพิ่นไงแล้ว
จ้างเอามุม
กินฟรี
จ้างเอามุมหมดอ่ะ
โว้ย อย่านะข่อยกินฟรีนะ
อยู่หมองไหน
โอ้ยคูขนาดวะ
จ้างเอามุมมาว่ารอหมดอ่ะจ้างเอา
นี่เด้ข่อยจะไปกินอ่ะจ้างกินฟรี
เออ
มุมหมดอ่ะ
อ่ะ
มีมือคู่ครับ
จ้างเอามุมหมดอ่ะ
ตั้งไหน
จ้างสิ
เออ
จ้างนี่ตัวนี้เขามุม
เออ
กับปี้ดูเนาะ
อ๋ออ๋อออกไม่หันเรากินพี่แม่แม่มานี่แม่ต้องการกินพี่จะบอกเอาย่างมาบังไม่กินบังหน้า
เอาเลย
ฮะ
กินพี่บัง
เราหลอก
กินบังเอา
ข่อยข่อยนี้
ม
บอกกล้าตัวัล่ะ
น
โอ้ย
เอากัก
โอ้ยข่อยเข้าแล้วเหรอเอามาเบี้ยหนึงนี่มาต่อมากินมาข่อยกินที่บ้านนี่บ่เต้นแม่ข่อย
เออ
อ่า
กินดิ
แม่ม
อ่า
ข่อยกินดิ
กินแล้วบ่
เออเต้นเต้นเจ้าเต้นเต้น
กักเลยนะ
ครับเอาวะเอาวะเอาวะเอาข่อยกินได้หำเด้อข่อยกินได้หำข่อยกินได้หำเด้อน่า
กิน
อีข่อยลบนี่หำต่ออีกนี่มัน
เออ
หนีละหนีละบ่หนีตาย
แม่ม
อ่าอ่านี่ไปตั้งไหน
โอ้ขาดขาดขาดสามหาสามหาสามหกตัวเนี่ย
หนีวะหนีไปเถอะ
เจ้าคือเก่งแท้พ่อใหญ่
บ่เจ๊งข่อยก็บ่อยากเล่นข่อยแล้วเนาะนั่นกิน
เฮ้ย
เอ
แน่นอน
แน่นอน
อ
แน่นอนอะแก้หมากเบิดขึ้นเลย
เลยวะ
เอาดีๆนะเอาเอาดีๆ
เออมันต้อง
เออเออครูเขา
เอา
กูโก้มันต้องกู
ไว้
เอา
โก้มันต้องกูโก้
ครูไว้
เอา
มา
เออ
เอา
เข้าอ่ะ
ใช้เสียงไหมใช้เสียงไหม
เออเออ
เอา เอาเอาด้วยเหรอเอา
เอ อ มันว่าเองเนาะ
เออ เอาไอ้เจ็บแบบกลับกลับสุรินทร์เลยนะมือน
เอา
เออเดี๋ยว
มือนขึ้นออกเช้าเลยนั่นว่ะ
เร็วเร็วเร็ว
ขึ้นห้องขึ้น
เร็ว
เออ
ห้อง
เขาฮอตเฮา
ไอ้เออ
เต้นไหม
ไอ้เขาออกไอ้เขาออกปากเลย
เขาฮอต
เออ ขอยอมครับ ขอยอมมาเย่มาเสีย
อ่าไอ้เขาออกปาก
อ่า
เอา
เลย
เขาฮอต
หามอ้อย
ต้องพัดเลยบอก
ได้ไหมเนาะ
ได้ตรงไหนเนี่ย
โอ้เขาฮอตไวซะละ
อืมเป็น
อ๋ออ๋อเข้าให้เข้า
เออ
บ่เขาอ่ะ
เอาแม่เอาแม่
อ่า
เขาฮอต
เออ
เออ
ลืมมึงตัวละ
เออรออย่างนี้
เออ
เอ
วะ
เออเบ้า
รอ
อลืมมึง
เหรอแม่
อะไรเนี่ย
เบ้าเหรอไม่เอ็นเนี่ย
อ่า
ลืมมึงลืมมึงลืมมึง
มันลองบอกเขาที่เขาเงียสวงเมื่อกี้เนี่ย
ครูเล่าคือคือข่อย
เขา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 
อ่า
เอาเอา
เออ
เอา
อ่า
เต้นไหมเต้นไหม
เต้น
อ่า
หมายแล้วกินรถบัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รถหมากอะ
เผาเขาฮอดอ่ะ
เขาฮอตก่อน
อ่า
อืมเบี้ยปากเบี้ยยังเหรอใกล้แล้วละ
ลมไปดีกว่า
เอาไปดีก่อนไปเลย
อ่า
เบิดซะเนาะกูว่านี่ <laughs> ย่านอยู่
ไปกินช้อนกันเถอะ
อ่า
เออ
เห็นปะ
มาจังสีได้ไหมเนาะ
ว้าวไม่อยากคิดนั่นนะ
โอ้
นี่
ยนี่ลีลา
คำบอกคำจา
อุดได้ก็อุดไป อุดได้ก็ที่เขาฮัด
อ่
อ่
เออ
าเอาทีล่ะ
า เอาที่ล่ะ
เบิดซะเนาะกูว่า
เอา
ถึงสามซะเนาะเอ้ย
เอาเอานี่เลย
เอ้ ยเอ้
ไปกินนี่ล่ะ
ยเอ้ยเอ้
บงบงช่องให้เขาใจเอง
ยเอา เอาเอาเอา
เอา
เอา
เอาเอา
เอ้ยเอา เอาแล้วบัดนี้เอาแล้วเอาแล้ว
หนีสองไอออกหนีสองไอออกหนีสองไอออกก่อนหนีสองออกก่อน
อ่า
โอ้ยเจ้าไปถ่ายตับอามทุ่ง
อ่า อ่
เออ
ว่าอะไรนี่
า
เป็นไดสูเจ้าเลี้ยวมา
ที่เจ้า
ออกมาจ้างออกมาจ้าง
นี่เป็นได
ว่าอามสอนให้เนี่ยอามเด้อ
อ่า
เออ
อ่า
เขายางอยู่แล้วเขายางอยู่แล้ว
ว่าไป
หนีสองไอออกก่อนเออ
ยังบ่ว่าข่อยบ่ว่า
อ่า
บอกให้เข้าฮอตตั้งโดนแล้ว
อ่า
บ่อย่าไปซีเรียส
ไปละ
เอา
เออ
อย่าไปซีเรียสบ่อย่า
เอา
ฮอตเรียนหยัง
ไปซีเรียส
เอา
เนี่ยฮอตเรียนหยังอยู่เนี่ย
เออเฮ็ดหยังอยู่
เหม็นแล้วเหม็นแล้วเหม็นแล้ว
ฮอดไปนี่แล้วเนาะ
ไม่หยังไปหยังอะน่ะ
ออกมาได้ ต้องมาจ้างให้ฮอตออกอะ
โอ้ยดักไว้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 ก่อนดักไว้ก่อนอย่ายังรู้นะดักไว้
ดักอย่ายังพูดน่ะ
เออกินกิน
คือเฝ้าแท้
โอ้ย
ให้เขาจ้างเหรอ
เขา
เราได้จ้างอยู่แล้วเขากินสอง
เมิดกักเลยบัดนี้
เอาเลยคนอยากกินเนาะ
เอาเลยกินโอ้ยคือบอกเขากินสองทั้งนี้ป่ะ
อ่า
เขากินสองสามหมดเลยเนาะ
เข้าว่าได้เขาเขา
เมิดถาเลยเขาฮอดบาทนี่โอ้ยฮอดฮอดออกบ่ได้ตายอยู่สองโตวแล้ว
ยิ่งยาวเลย
อ่า
บัดนี้มีประโยชน์เลย
อ่า อ่า
ผู้ใดก็เห็นบาปแล้วแท้ฮอตเขามาหยังเนี่ยเขามาหยังเนี่ย
เป็นนะ
เราจะจ้างออกแล้วนะ
เราสิจ้างออกอยู่แล้ว
เอาว่างทำไม
เฮ้ยเฮ้ยอันนั้นมาหำ
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
อ่า
จ้างยี่ลีมา
เออ
เขากิน
จ้ามานี่เดี๋ยวเขา
เขากินนั่นน่ะ
เขากินนั่นน่ะ
เขากินโอ้ลืมตัว
เขากินนั่นน่ะเอ้
อ้าว
ย
ลืมตัวละ
หนีก่อนหนีได้
นี่นี่นี่ นี่นี่จับกินดูจับกินบ่
นี่หยังวะคือบ่ขางดวะ
กินตัวไหนวะ
จับกินตัวนี้ไหม
คือบ่ให้เขากินวะ
เอออยากกินเลยอยากกินเลย
โหดบ่ โอ้ยจับกินรถจานนึงเลยวะ
เออ
โดดกินสอง
อ่าอ่า
เนี่ย เนี่ยแม่มก็ได้เปรียบแน่
น่ะ
ธรรมดา
นั่นแหละ ว่าดีบ่
ฮะ
เอาไหมครับ
ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
ไปทางไหนวะเนี่ย ศูนย์ขนาดเนาะกินตันฮอตไว้นี่เนาะศูนย์กัน
ปล่อยสองอยู่วะนั่นน่ะ
อ่าอยู่
ปล่อยสองอยู่ไหมกลางฮอตเลย
ให้ขาไฟสองใส่
ไอ้กินสองเลย
ไฟใส่
แม่นให้กินซองเลย
ไอ้กินสองเลยน่ะเดินงอดดันขึ้นมาไหม
ให้กินซองซับก็ดีลองเบิ้งเสียงเบิ้งย่างมาตาหนึ่งนะ
แม่นบ่
โอ้ยไม่ได้เลยเรามาจ้าง
เสียงโอ้เราฆ่าหมากนี่เออเราเขากินตรงนี้
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ฆ่าหมากกลางนี่ลอง
มันไม่ได้อยู่นี่
อันนี้แล้วเนาะ
เอา
เอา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 ต่อต่อต่อ
ตอนน้องนะ
ต่อนี่กินนี่นี่ต่อไปนี่ต่อไป
อ่า อ่า
เอ้ย
ตัวยังไงวะ
โอ้มันได้เปรียบแล้วกู
ต่อเอ้ย
อ่า
ต่อ
บ่คิดว่าเขาสิเขาฮอดไม่หรือ
เขาวัดฮัดไหมเขาก็จะไปเป็นเนาะ
มันเดี๋ยวแต่เดี๋ยวแต่
เออแล้วแต่เจ้าเลยอะ
เนี่ย
อ่าน่ะ
ไงไปแม่ตรงเลย
เอ้ย
เนี่ยกิน
อ่าอ่า
จ้าง
เอาบ่
เอาปะ
เอา
เอาปะ
เอาอะไร
เอ้ยเอ้ยอากาศ
เอ้ยปั๊บเนาะ
เออโหเตวะ
โอ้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 ไปอย่าไปซีเรียส
หาฮอต
โอ้เร็วนึกว่าข้า
เฮ็ดไอ้หมาได้เปรียบแล้วไปไล่กินเขา
อย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียสผมควายอย่าไปจับ
อ่า อ่า
อาขาฮอดขาฮอดจบเลยไปเลย
นี่บ่ขาเลยบ่เอา
เออเออเออ
เอออย่าลีลาหลายเจ้า
ขาขาจะไปจับมันมัน นั่นไปกินไหนบ่
เออเออคู่คู่แล้วได้ผลเลยว่ะ.